วันนี้พี่ขวัญนะคะจะพามาชมรถตู้นะคะที่ขายดิบขายดีในตอนนี้ ตัวนี้นะคะเป็น All New เครื่อง สองจุดแปด นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหน้าตัวใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะคะ มีเจาะกระจกเรียบร้อย มีเบาะเรียบร้อย บางคนถามว่าแอร์เย็นถึงข้างหลังไหมคะ เย็นเจี๊ยบค่ะลูกค้า ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เอาไปเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ทั้งเซตนี้เลย สภาพภายในภายนอก กิ๊กทั้งคันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เบาะเป็นเบาะ standard มาจากป้ายแดงเลย คอนโซลนะคะ สีเนื้อนะคะ แอร์แบ็กนะคะ พวงมาลัยเกียร์นะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ ลูกค้าบานประตูนะคะ ยังไงยังงั้นนะคะ พี่ขวัญบอกแล้วว่า สวยจริงๆนะคะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะมีเบาะให้ด้วยนะคะ มันเหมาะกับคนที่จะไป โอ้โห ขนของมอเตอร์ไซค์ด้านหลัง ใส่แคมปิ้งด้านหลัง คือเป็นสารพัดช่างด้านหลังใส่ของได้เลย กระจกนะคะ ถ้าคุณไปเจาะเองนะคะ เป็นบานแท้นะคะอยู่ที่ศูนย์นะคะ โตโยต้าอยู่ราคาบาทห้าหมื่นกว่าบาทนะคะ ถึงหกหมื่นนะคะ แต่กระจกที่พี่ขวัญเจาะให้เนี่ย โอ้โห คุณลูกค้าลองคิดนะ ราคาพี่ขวัญต้องขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ ที่อื่นถ้าเจาะกระจกเรียบร้อยทำทุกอย่างเรียบร้อยก็ตั้งอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะคะ แต่พี่ขวัญตั้งอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วรถสภาพสวยอย่างนี้น็อตเดิม สภาพเดิมบานประตูไม่มีตก รถสวยจริงค่ะ คุณลูกค้านะ มาส่วนของบ้านท้ายด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คน็อตประตูเดิมหมดนะคะ ด้านหลังกว้างน่าใช้มากๆเลยค่ะ วันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ